สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมเห็นรถหน้าตาแบบนี้นะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใครหารถครอบครัวนะครับนำไปใช้ส่งลูกนะครับผมหรือให้ผู้สูงอายุนะครับได้นั่งสบายๆเพราะว่าเจ้าเซียนต้าเนี่ยสามารถติดเบาะผู้สูงอายุได้นั่นเองเนื่องจากเป็นประตูสไลด์ข้างนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยรถที่ผมรีวิววันนี้จะเป็น Toyota Sienta 1.5G สีดำคันนี้เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 เลขไมล์นะครับ 160,000 กิโลนะครับผมส่วนราคาสบายกระเป๋าสุดๆนะครับผมขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวผมนะครับจะพามาดูฟังก์ชันเบื้องต้นนะของตัว G นะครับผมแล้วมาดูกันว่าเจ้าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com มาครับมาเริ่มที่หน้าตัวรถนะครับผมคันนี้เป็นรถสีดำนะสภาพสีสวยงามสุดๆนะมาดูรับรองถูกใจเอาไปใช้ได้เลยมาดูที่หน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยล้อมรอบด้วยโครเมียมนะและมีโลโก้ Toyota อยู่นะครับผมถัดมานะครับมาดูกันไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองรวมถึงด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาแล้วนะครับเป็นรถครอบครัวที่แบบ ฟังก์ชันครบนะขับต่างจังหวัดสบายๆเลยถัดมามาดูกันที่ล้อนะครับผมคันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ 15 ซีรีส์ยางจะเป็น 18565 R15 นะครับผมสภาพดอกยางผมบอกก่อนนะยังลึกๆนุ่มๆอยู่นะครับผมเอาไปยังใช้ได้ต่อยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถัดมามาดูกันที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ต่อมานะครับ นี่นะครับเซียนต้าที่เป็นรุ่น G นะผมบอกก่อนนะครับจะได้ประตูไฟฟ้าสไลด์ฝั่งเดียวก็คือฝั่งทางด้านซ้ายนะซึ่งก็เพียงพอแล้วเพราะว่าส่วนมากเวลาเราขึ้นลงรถเนาะก็น่าจะขึ้นลงทางด้านซ้ายนะครับด้านขวาถามว่าได้ใช้ไหมได้ใช้แต่ไม่บ่อยแต่ก็ไม่ได้ใช้ยากนะก็เปิดนะแล้วมันก็จะล็อกไว้ถ้าอยากปลดล็อกให้มันปิดต้องดึงไม่ข้างนอกก็ข้างในนะครับมันถึงจะปล่อยล็อกออกมาให้นะครับผม โอเคนะ อย่างที่ผมแจ้งนะครับสภาพสีคันนี้สวยงามนะครับผมมาตามไปดูต่อทางด้านท้ายรถกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะก่อนจะดูท้ายรถนะครับผมมาดูประตูสไลด์ฝั่งเดียวเป็นไฟฟ้าด้วยสามารถกดเปิดจากในรถหรือกุญแจก็ได้เปิดให้ดูนะครับด้วยกุญแจนะครับ ลองกดปิดได้ไหม นี่นะครับสะดวกสบายสุดๆนะและอีกเรื่องที่ผมชอบทดลองให้ดูกันคือเรื่องอะไรเรื่อง safety นั่นเองถ้าสมมุติเรามีลูกน้อยวิ่งขึ้นลงรถนะครับผมประตูไฟฟ้านะครับจะใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ สมมุติลูกน้อยกำลังขึ้นรถนะครับผม ขาผมนะครับ ประตูกำลังปิดนะครับ เห็นไหมครับ ประตูจะหยุดนะด้วยระบบ safety ของเขานะครับผม เพราะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนนะโอเคมาเริ่มกันที่ท้ายรถดีกว่าท้ายรถเนี่ยของเซียนต้าผมต้องบอกเลยหลายๆครั้งที่ผมดูเซียนต้าผมจะรู้สึกว่ามันน่ารักนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วให้จินตนาการตามนะครับดวงตาจมูกแล้วก็ปากนะครับเหมือนน้องเขาแบบเป็นตัวการ์ตูนสักตัวนะครับผมฟังก์ชันเขาก็เต็มสุดๆนะกระจกด้านหลังเนี่ยขนาดใหญ่มากๆนะมองออกมาชัดเจนมากมีเส้นตรงนี้คือเส้นไล่ฝ้านะครับผมปัดน้ำฝนหลังมีมาให้คันนี้มีการติดตั้งกล้องมองหลังมาให้เพิ่มเติมนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ถอยหลังไม่เก่งไม่ต้องกลัวนะครับด้านล่างนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีสัญญาณเตือนทั้งกล้องและก็เซ็นเซอร์มาเปิดฝาท้ายเลยดีกว่า ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เห็นไหม ดึงปุ๊บเปิดปั๊บนะครับผมไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายนะเซียนต้าเนี่ยเบาะทั้ง3แถวของเขานะครับผมก็ต้องบอกว่าใช้งานได้จริงนะแล้วก็การพับเบาะของเซียนต้าจะเป็นการพับเข้าไปเสียบด้านใต้ของเบาะแถวที่2นะครับผม นี่ครับสภาพพรมสวยงามนะเปิดขึ้นมานะครับแม่แรงอยู่ครบนะครับผมเปิดอีกชั้นหนึ่งล้ออะไหล่อยู่ครบนะคันนี้อุปกรณ์ครบๆเลยนะครับ แล้วก็มองจากด้านหลังจะเห็นนะครับว่า ด้านหลังมีแอร์แถวที่2ให้มาด้วยนะเพราะฉะนั้นความเย็นเนี่ย ทั่วถึงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับผมมาดูสภาพกันก่อนนะครับสภาพสวยงามดูนะครับ คอนโซลสวยๆลื่นๆนะครับผมมีทั้งเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างนะเซียนต้าให้มาครบเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะเป็นรถเข้าใหม่นะแต่สภาพที่แท้จริงของเขาเนี่ยงามสุดๆเลยเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมดูนะครับไม่มีร่องรอยใดๆไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดนะสภาพสมบูรณ์ถัดมาเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 162,509 กิโลเมตรนะไมล์แท้ๆนะครับผมเพิ่งมาจริงๆเพราะว่าเครื่องยืนยันเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะผมเพิ่งเห็นนะครับ ลูกค้าที่เอารถคันนี้มาขายไว้นะครับติดต่อรับ Easy Pass คืนได้นะครับผม มาดูกันที่ตรงกลางนะครับผมนี่นะครับวิทยุเดิมของ Toyota นะครับผมต้องบอกว่าวิทยุเดิมของ Toyota เขาเนี่ยฟังก์ชันเขาจัดเต็มสุดๆนะเพราะว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้สั่งการด้วยเสียงได้เชื่อมต่อ AUX ได้เชื่อมต่อ USB ได้ระบบ Entertainment ต้องใช้คำว่าครบครันมากๆถัดมานะครับแอร์เป็นระบบ manual แต่ปรับระดับได้ถึง4ระดับปรับน้ำยาแอร์ได้ปรับทิศทางของลมได้แล้วก็มีปุ่มไล่ฟ้าให้มาด้วยนะครับผม ถัดลงมานะด้านล่างมี power outlet มาให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถ shift เป็น manual ได้เช่นกันเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับทางด้านขวานะครับที่ผมบอกนะปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ด้านหลังนะครับผมโอเค กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยทั้ง4บานนะครับเป็นไฟฟ้าหมดแต่ออโต้เพียงฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับทีนี้อยากเห็น part การนั่งด้านหลังแล้วใช่ไหมครับน่าจะเป็น part ที่เพื่อนๆรอคอยอยู่ไม่ต้องรอช้าครับเราไปลองนั่งด้านหลังกันเลยดีกว่าครับตามผมมาครับ การขึ้นลงรถเนี่ยก็ต้องบอกนะครับไม่ยากและสังเกตนะเบาะแถวหน้าผมไม่ปรับขึ้นนะผมปรับเป็นแบบที่ผมนั่งเมื่อกี้ก็คือปรับสุดนั่นเอง มาอยากทดสอบว่า legroom เหลือไหมซึ่งก็เหลือนะครับผมมาผมอนุญาตนะครับปิดประตูก่อนเดี๋ยวแสงย้อน แล้วก็เบาะแถวหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะถ้าอยากนอนก็ เอนไปได้เลยนะครับแล้วก็เบาะแถว2สามารถพับได้เดี๋ยวผมลองนะครับพับให้ดูนะครับวิธีการพับก็ไม่ยากนะอยู่ไหนเอ่ยดึง นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมแล้วก็เบาะแถว3ผมซ่อนไว้ข้างล่างเห็นไหมครับผม การใช้งานเขาดีถ้าอยากเอาจักรยานขึ้นขนของเลยพ่อค้าแม่ค้านะที่ขนของไปขายเนี่ยเลือกได้รถครอบครัวด้วยใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะเซียนต้าก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะที่ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆคนนะครับผมแถว2นะครับให้แอร์มานะครับ โอ้เย็นนะ เย็นมากๆนะครับผมคันนี้นะแล้วก็ปิดได้หนาวก็ปิดไปเลยอยากได้แอร์จากข้างหน้าอย่างเดียวก็สามารถปิดได้นะครับผมโอเคสภาพเบาะข้างหลังนะครับเบาะหนังสีดำสภาพสวยงามสุดๆไม่มีตำหนิไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีคราบใดๆทีนี้นะครับผมเราไปดูนะครับสภาพห้องเครื่องแล้วไปดูโครงสร้างรถคันนี้กันว่าเจ้ารถคันนี้เดิมหรือโดนนะครับผมตามผมมาเลยครับ มา part นี้จะพามาดูห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างรถคันนี้นะสำหรับลูกค้านะครับ เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับผมใครที่ไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะผมแนะนำอย่างนี้แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของคุณนะครับที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับผมให้เขาช่วยดูช่วย confirm นะครับผมว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นความจริงหรือไม่นะครับอ่ะตามมาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเค เครื่องยนต์คันนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะครับผมมาดูสภาพห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมครับไม่มีคราบน้ำมันรั่วใดๆนะตามท่อต่างๆนะครับผมแห้งๆไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันไม่มีคราบเขม่านะครับผม มาดูโครงสร้างนะครับ น็อตฝากระโปรงคันนี้เคยถูกแกะขันไขนะครับผมแต่ว่าสันนิษฐานนะครับรถสีดำดูแลยากนะน่าจะเป็นการแกะไปเคลียร์สีเพราะว่าโครงสร้างเดิมดูลูกศรชี้รูกลมๆเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมซิลิโคนเนี่ยสวยๆนะครับผมดูนะ เดิมๆนะครับผมรูกลมๆนะครับผมเม็ดอาร์คกลมๆสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบนะครับไล่ลงมานี่สลักโตโยต้านะครับผมคมๆเลยนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับแผงข้างตรงนี้เห็นไหมครับน็อตแผงข้างไม่เคยถูกแกะนะครับผมไล่มาต่อทางด้านหน้าน็อตตัวนี้ไม่เคยถูกแกะนะครับผมดู บริเวณคานหน้านะครับรูกลมๆสวยๆทุกจุดนะครับเลเบลยังอยู่นะครับผมคันนี้โครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนนะครับผมตามมาต่อนะครับประตูบานหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับ มาดูเลยนะครับนี่นะครับ โครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผม รถที่เคยตัดต่อโครงสร้างต้องบอกเลยนะครับแผ่นเพจที่ประกบกันนะครับมันจะไม่ได้ประกบกันสวยอย่างนี้นะมันจะเห็นเลยว่ามีรอยตัดต่อนะครับผมโอเคตามมาต่อนะครับผมประตูสไลด์ด้านท้ายนะครับ ดึงให้ดูเลยอ่ะมาดูกันเลยมีฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะโอเคเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมอ่ะ แง้มเข้ามาดูในนี้กันดีกว่าเม็ดอาร์คสวยๆนะครับผมเห็นไหมโครงสร้างสวยๆเลยนะคันนี้นะครับผมดูบริเวณประตูนะครับผมดูนะครับนี่นะครับสวยๆเลยเห็นไหมครับนี่ครับซิลิโคนตรงขอบประตูนะครับผมเดิมๆนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับตามมาดูกันต่อทางด้านท้ายรถนะครับผม โอเค น็อตฝาท้ายเป็นไงน็อตฝาท้ายเคยแกะนะทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับผม แต่เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานอื่นๆดูนะครับว่าเจ้าคันนี้ถูกนำไปเคลียร์สีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมากันแน่นะครับดูซิลิโคนนะครับสวยๆไล่ไปเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆตรงนี้นะขออนุญาตนะครับตรงกลางกันนะครับ2จุดของผมนะครับผมโอเคนะทีนี้เราจะบอกได้ไหมก็อาจจะทำยังไม่ได้เนาะฝาท้ายซ่อมมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูนี่ ดึงเลยดีกว่าถ้ามันโดนข้างหลังมาตรงนี้ต้องไม่รอดนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะข้างหลังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะนี่คือหลักฐานยืนยันนะครับผมตามมาต่อกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะประตูฝั่งนี้เป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับผมดึงเลย โอเค นี่ครับมาดูโครงสร้างกันเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับมาดูกันบริเวณประตูมั่งนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับซิลิโคนสวยๆนะครับผมเห็นไหม แล้วก็ข้างในเป็นไงเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะครับผมนี่นะ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุทางประตูนี้มาแน่นอนนะครับผมซื้อรถกับวิสารออโต้รับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับ โอเค ประตูบานสุดท้ายดูนะเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆนะครับไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ เลเบลมอก นะครับผม แล้วก็ข้างล่างนะครับเลเบลเลขตัวถังนะครับผม ครบๆนะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือทดลองขับเดี๋ยวไปลองขับเจ้าคันนี้กันว่า feeling เป็นยังไงแล้วก็สภาพสมบูรณ์ดีไหมนะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับทดลองขับกันนะครับผมเกียร์ออโต้ขับง่ายลองไปกันเลยครับ พวงมาลัยไม่หนักนะครับผมคุณผู้หญิงนะครับรับส่งลูกเนี่ยสบายสบายเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยท้ายตัดด้วยนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงขาเนี่ยก็เหลือนะไม่อึดอัดเลยนะครับผม วงเลี้ยว ขับง่าย คือ ทั้งที่มันเป็นเครื่อง 1,500 นะอาจจะใกล้เคียง Vios มากกว่าแต่เวลาผมขับอ่ะผมจะรู้สึกว่า feel มันเหมือน Toyota Yaris นะครับผม มันดู feeling แบบขับง่ายมากๆนะครับผม เนี่ยช่วงล่างไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ดีนะแต่ว่าถามว่าแรงมากไหมผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าจะเอาแรงปื๊ดป๊าดในคันนี้ไม่ตอบโจทย์แน่ๆนะครับผมแต่ถามว่าเร่งอะไรเพียงพอไหมนะครับผมต้องบอกเลยคันนี้เพียงพอมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังด้านล่างนะครับผมตามผมมาเลยครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าเซียนต้าคันนี้ฟังก์ชันค่อนข้างจะครอบคลุมไปหมดซะทุกเรื่องเลยนะครับการนั่งก็สะดวกสบายนะไปกันได้หลายๆคนฟังก์ชันก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมเรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีนะครับผมหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.49% ตลอดอายุสัญญาเลยแล้วซื้อรถกับเรานะไม่ต้องกลัวเรามีการรับประกันหลังการขายให้นะครับผม 2 ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผม 24 ชั่วโมงเลยนะครับคลิปนี้เป็นหลักฐานนะเซฟไว้ดีๆนะครับเอามายืนยันตอนมาซื้อรถนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะเอารถดีๆอะไรมารีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com